สวัสดีนะคะ เจอกันครั้งที่สองนะคะ พี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นลูกบ้านแม่สุมารี
ค่ะ
เห็นเพจเราจากคุณแม่สุ
ค่ะ
เออ ก็เลยไม่คิดอะไรมากมาเลย ครั้งแรกจัดสัก วี ไอ พี เลย
ค่ะ
แม่สุสัก วี ไอ พี ลูกบ้านเอาด้วย
มั่นใจมาก <chuckles>
แล้วมาแล้วดีไหมอะ
ดีค่ะ
ดีในเรื่องใดบ้าง
ก็มีโชคลาภอะค่ะ ถูกหวยบ่อยขึ้น เรื่องการทำมาหากินก็คือได้มีเงินเหลือเก็บเหลือฝากมากขึ้นน่ะค่ะ
หนึ่งปีนี้ถือว่าคุ้มไหม
คุ้มค่ะ คุ้มมาก
คุ้มมากนะคะ คุ้มเหมือนแม่สุเลยนะ น่ะ ได้เดี๋ยวเราจะได้รวยเหมือนแม่สุ แล้วถูกหวยบ่อยด้วยเหรอคะ
ถูกบ่อยขึ้นน่ะค่ะ
แล้วก่อนมาสักถูกหวยไหมอะ
ก็โดยมากก็เฉียดไปเฉียดมา ก็ถูกไม่ ไม่บ่อยอะค่ะ
แต่หลังจากสักรู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะดีขึ้นค่ะ
ก็เล่นจัดตามรอยแม่สุนะคะ วี ไอ พี ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเราสักหัตถะ รอบนี้เอาไปต่อทุนก่อนต่อยอด
ค่ะ
แล้วการค้าเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยสักแล้วดี
ค่ะเพาะพันธุ์กุ้งค่ะ
ดีไหมคะ
ดีค่ะ ได้ลูกกุ้งติดเยอะมากขึ้น ลูกค้าก็มาซื้อเยอะมากขึ้น
งานเสียหายน้อยลงนะ เพราะพวกนี้มันจะมีความเสี่ยงในเรื่องของที่อยู่ในน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ได้ลูกค้าเยอะขึ้น
ได้ลูกค้าเพิ่มเยอะขึ้น
กิจการโด่งดังขึ้นด้วย
ดีขึ้นเยอะเลย
นะคะ อ่า น่าสนใจ เพราะมีเน็ตไอดอล ยูทูบเบอร์มาสัมภาษณ์นะผู้ชายหันให้หนูทางนี้เลยนะคะ มียูทูบเบอร์มาสัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวนะ เราจะย้ายมาสัมภาษณ์ที่คนเก่งของเราคนนี้นะคะ นี่นะ เป็นยังไงบ้างสักไปแล้ว
ดีครับ
ดีเรื่องไหนบ้างคะ
ก็ทุกๆด้านนะสำหรับผมมันก็ดีทุกๆด้าน นี้จากบ้านหลังเก่าก็กลายมากลายเป็นเป็นมีบ้านหลังใหม่
อ่าได้ปลูกบ้านใหม่นะคะ
ได้ปลูกบ้านหลัง
อ่าปลูก
เดี๋ยวก่อน
ใหม่
บ้านหลังใหม่อีกหนึ่งหลัง
นะปลูกปลูกบ้านเนี่ยล้านหนึ่งไม่อยู่นะคะ ตอนเนี้ยหนูจะสี่ล้านนะคะปลูกบ้านนี่แพงมากนะพี่ล้านหนึ่งหลังเล็กกระติดเดียว
อ๋อ อ่า ครับอยู่หลังใหม่
ดีใจด้วยวันนี้
ปลูกสองหลังอะ
เนี่ย
ฮะ
สี่ล้านหนึ่งหลัง แล้วก็ อืม ล้านกว่าบาทอีกหลังหนึ่ง
อาจจะห้าหกล้านนะคะโอ้โห
อืมก็ได้เลยหนึ่ง
มีความสุขเนาะเราได้ปลูกบ้านใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเรา
ครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวก็จะได้ถอยรถป้ายแดง
กิจการก็ไปได้ดีขึ้น
ได้ดีด้วยมียูทูบเบอร์มาทำช่องด้วย
ใช่ เออสดชื่น
นะเออสดชื่นนะคะ ถ้าใครเคยดูลูกค้าทำธุรกิจอะไรอยู่คะแนะนำขายธุรกิจได้เลยเนี่ย
อ่า อ๋อเกี่ยวกับเรื่อง
เพาะพันธุ์กุ้ง
เพาะพันธุ์ลูกกุ้ง
อยู่
มีเพจเป็นฟาร์มกุ้งกนกพลน่ะค่ะ
ฟาร์มกุ้งกนกพลนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่
อำเภอสองพี่น้อง
สองพี่น้องเป็นลูกกุ้งพันธุ์อะไรคะ
ตั้งกา
ก้ามกราม
ใครอยากได้ลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามมาปล่อยบ่อแสดงว่าแถวโพหักก็ไปซื้อสิ
ใช่ค่ะเป็นลูกค้า
อ่ะนะ
ลูก
ประจำเยอะค่ะ
อ่ะนะ ลูกค้าโพหักนะคะ นี่คนนี้ลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามฟาร์มชื่อ
ฟาร์มกุ้งกนกพลค่ะ
ฟาร์มกุ้งกนกพล
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสี่เก้า
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสี่เก้า
หนึ่งหนึ่งสี่เก้านะคะ ใครที่กำลังทำธุรกิจลูกกุ้งมองหาแบบเอ้ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีๆนะคะ ติดต่อได้เลย พี่เขาดูใจดีด้วยแหละ ดูเป็นคนที่มี อะไรอะ มีศีลธรรมในการทำธุรกิจอะนะ เป็นผู้ชาย
ซื้อมากซื้อน้อยเราก็ขาย
ซื้อง่ายขายคล่อง รวยรวยนะ ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้น รอบหน้าถอยนั่งเบนซ์มาเลยก็ได้นะคะ นะ
ครับ
กำไรชีวิตของขวัญชีวิต อันนี้ไว้ทำงานนะคะ ขอให้สม
สักแล้วดีสักแล้วรวยค่ะ
สักแล้วดีสักแล้วรวย
ไม่งั้นเขาไม่มาเจอกันนะ ปีหนึ่งนะคะ ปีหนึ่ง ปีกว่า
ปีเดียวก็เห็นผล
หนึ่งปี
ๆ คืนไปหลายล้านนะคะ นะ เราต้องทำงานเนาะ นี่เขาสักแล้วเขาทำงานด้วย
ค่ะ
หวยเป็นของแฝของแถมและกำไรชีวิต นะคะ ได้บ้านมาด้วย ดีใจมากเลยที่ลูกค้าปังๆนะคะ น้องปาขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดี แตะเงินสิบล้าน ยี่สิบล้านนะคะสวัสดีค่ะ
สา ธุ